เมียมาบีด้วย นู่นเออ
แม่งใหญ่ท่ากินมอยใหญ่เต้นู่สงิมสงิม ครับสวัสดีครับผมเอา วันนี้ก็จะมาเช็คเจ้ากาโต้นะครับโอ้ เช็คเจ้า เอ้ยไม่เออกาโต้เช็คเจ้ากาโต้ครับ นี่ ก็เราจะทำ ช่าง กำลัง สตาร์ท ไม่รู้เช็คอะไรนะ สตาร์ทแล้วเดินออกไปข้างนอก
ไม่น่าก็
อันอุย ไม่มีสายพ่วงก็จบเท่านั้นแหละ
ตายที่ยมเมีย
ដោះស្រាយរថៃដល់សិន ចាន់ជូដោះស្រាយរថៃដល់សិន
มันต้องสายพ่วงหนีบหนีบ หนีบแล้วก็ไปจี้ไดสตาร์ท
อ๋อตายเมียน้อยเนี่ย
ต้องจี้ได
ตายเมียน้อย
ได้
กูแล้ว ไม่มีอะไรกิน
เกิดปัญหาใหญ่แล้วจะเช็คเจ้ากาโต้แต่สาย พ่วงไม่มี จะทำยังไงดี ไปยืมใครอ่ะ
ถามใคร
ถามจานชู เราจะไปยืมใครไปยืมใครช่างเตี้ยมีไหมไปยืมช่างเตี้ยก่อน
ชมมันตกในเจ็ดปีนึง
กันเยอะตะพอน
อืม
พอรถไอ้เทเลอร์อ่ะมันตามไม่ติด
อืม
อู้แบฮืออะไรกันเนี่ย
กี่มันอ้อนใหญ่ท่า
คือเนาะ
<laughs> ทำยังไงช่าง
สายพ่วงเดียวแล้ว
ใช่คอยสายพ่วงถ้ามีสายพ่วงก็หนีบหนีบแล้วก็
หนีบจึ๊บจึ๊บเลย
จี้ได
หนีบนี่หนีบดาวจบเลย
มันสตาร์ทได้แต่มันต้องจี้ไดนะครับ
ก็รถเลย
ก่อน
ไปยืมช่างเตี้ยกันมา ขับรถไปยืมช่างเตี้ยก่อน นี่
ขายเมื่อเกิน
อืมเมื่อกี้ยังไปทำคลิปไปถ่ายเขาอย่างนั้นอย่างนี้อยู่แล้วไปให้ไปยืมสายพ่วง
ว่าไม่รู้จักเขานะ
เอ๊ะ
ไม่รู้จักเขาเลย
อืม
กายไป
ไอ้ ช่างเขาจะได้ สาเหตุมันเกิดเพราะอะไร ได้ขับออกนี่ผมไปจอดทิ้งไว้กับสวนยางเลยได้นี่
เลยจ้าจ้ะ
สมมติว่าได้ขับออกนี่ ไปช่างแซมหัวฉีดเบอร์
ครับผม
คิดหาสายพ่วง
กาย
เฮ้ย
โทรมาจังเตี้ยเมียนบอก
ผมไม่มีเบอร์ช่างเตี้ย
นั่นมีโยเท่า
ช่างเตี้ยนะมีอยู่แล้ว ขับรถไปเออ
หามันเกิด
ตี ไปเขาก็รู้แหละเขาเห็นรถเขาก็รู้ว่ารถจานชูแล้ว
เราจะมาละ
นี่ โอ้ต้องไปด้วยเหมือนเด็กน้อยเนาะ
ก็มันเกิดผีโอ้ยจะไปใจกี้ยังไง
ไปไปไปขับรถไปเดี๋ยวผมไปด้วยไป ไป ไป ไปยืมช่างเตี้ย ไป ตามรถไป นี่ทางนั้นก็มองหน้ากันหัวเราะอยู่นี่แหละ อ่ะ เรา มายืมสาย ช่างเตี้ยยืมสายพ่วงก่อน สายพ่วงสายพ่วง
มีแต่ไม่ค่อยดี
ไม่ให้แต่มันสตาร์ทได้อะ อยู่ตรงไหน
อาจารย์ดูนะแถวแถวหลังรถสีดำดำวันนั้นน่ะพ่วงแถวนี้แหละ
โอ้นู่นนู่นเห็นแล้วนู่น
มันอ่อน มันไม่แน่นน่ะ
อันนี้ก็เชื่อมข้างในด้วยป่ะ โอ้ เชื่อมข้างในด้วย พ่นสี เชื่อมเสร็จพ่นสี
นี่มันทำอะไรอยู่ไหนไม่มีใส่หมวก
สายพ่วงเขาเอาไป
อันนี้ก็ไม่รู้ดีเราก็ทำให้มันแน่นๆแล้วน่าจะได้
ครับครับครับ
มีงบ
ครับ จะกลับแล้วเตี้ย อ่ะนี่สายพ่วงอยู่นี่ครับ นี่ ช่างบอกว่ามันไม่ค่อยดีดอกเด้อ
ไม่ค่อยดี
ครับ
มันอ่อน
มันอ่อนครับว่ามันอ่อนยังไงก็ไม่รู้
มันอ่อน
ยังจะวัดเลยจ้ะเดี๋ยวถูกมาเจีย
<laughs>
พาเขาวัดแล้ว
อนุเหลอ่าเดกีบนี่เฮ้ยวิออนนี่กีทานะ อ่า ตัวคีบนี่แหละ มันไม่ค่อยแข็งแรงเขาว่างั้นมันแต่ปันพอได้อยู่เขาว่า
ได้อยู่
อืม ไอ้นี่มันติดง่ายอยู่
อันนี้อันนี้บวก
สายนี่ใช้ไม่ได้แล้วเด้อสายที่ออกมานี่นะ มีแต่ไปคีบนั่นเลยข้างใน แต่เรานะแน่นอน เนี่ยเราคีบก็ขึ้นไปปึ๊ดตึงเลย
โอ้แต่เรามาที่เมื่อเนาะ
<laughs>
ตอนตัว
เฮ้ มา
ไม่ได้ข่าวออกมาข้างนอก
ฮะ
พี่
ครับเดเขาบอกว่าต้องไปลองดูเลย
นี่ไม่ดี จบปะวะ
หนูวัดหนูเอ้ย
อืม
จี้ใดแบบ
ได้
หน่อยเตะไดสตาร์ทนู้นไม่ได้ไดนี่ เย้เจีย รู้จักสมบัติสำนวนในช่างนี่
สายหน้าเนี่ย
<laughs>
อันไหนวะ ไม่บอก โอ้เป็นเบอร์สิบเหรอ เบอร์สิบพัง
ครับ
โอ้เป็นเบอร์สิบ
เดี๋ยวไปเปิดสวิตช์
กีตรานี่ตัวหน้าการทู กีอะไร
เดี๋ยวเราเจ็บง่ายหรอ
จี้เลยครับ จี้เลยครับจี้เลยครับ
นานุ
เดินโจ้อะไรเงี้ย
เนี่ยเด้งกับมันหมดเธอเตเนาะ เย้เขาบอกว่าไม่ต้องพูด ทำแบบเงียบๆ
เงียบเหรอ
นั่นแหละ
สายเลย
กำลังหาวิธีอยู่ครับ เดี๋ยวคอยติดตามตอนต่อไปครับ
นี่